นายสุพจน์ไข่มุกอดีตรองประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเปิดเผยกรณีมีการเผยแพร่เอกสารบันทึกการประชุมกรธครั้งที่ห้าร้อยซึ่งเนื้อหาได้มีการระบุความเห็นของนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรธ และนายสุพจน์ตีความปมแปดปีนายกรัฐมนตรีว่าต้องนับตั้งแต่เมื่อครั้งที่เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ยุคคสช.ด้วยโดยนายสุพจน์ชี้แจงว่าบันทึกการประชุมดังกล่าวเป็นเอกสารเปิดเผยไม่ใช่บันทึกลับอะไรมีการเก็บไว้ในสถานที่ต่างๆเช่นห้องสมุดรัฐสภาซึ่งในความเป็นจริงแล้วความเห็นดังกล่าวของตนก็เป็นแค่การพูดคุยปรึกษาหารือแบบไม่เป็นทางการของกรธตอนนั้นอีกทั้งในความเป็นจริงพูดกันหลายคนแต่มีคนไปจับประเด็นที่บางกลุ่มต้องการมีการไปดึงโค้ดคำพูดที่เขาต้องการให้มาเป็นประเด็นในตอนนี้เท่านั้นขอย้ำว่าบันทึกดังกล่าวไม่ใช่มติเป็นการหารือทั่วไปของกรธยี่สิบเอ็ดคน แต่ที่บันทึกไว้ในรายงานเป็นเอกสารดังกล่าวก็เพราะตำแหน่งของตนที่เป็นรองประธานกับประธานนายมีชัยเท่านั้นเองซึ่งตอนที่คุยก็มีความเห็นกันหลากหลายและตอนนี้อะไรก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วอยากให้เรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดจะดีกว่า ส่วนความเห็นดังกล่าวมีผลผูกพันจนสามารถนำมาเป็นเอกสารประกอบการพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญได้หรือไม่นายสุพจน์ในฐานะอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญย้ำว่าไม่ใช่มติกรธเป็นแค่การหารือเราต้องดูบริบทอื่นๆด้วยต้องดูหลายวรรคหลายตอนประกอบกันตอนที่กรธคุยกันในมาตราอื่นด้วยที่เกี่ยวข้องกันไม่ใช่เอาข้อความเดียวแล้วยกมาพูดถึงแต่ต้องดูมาตราอื่นด้วยต้องดูหลายอย่างซึ่งต้องไปดูความเห็นที่ท่านสุชาติศรีแสงอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาที่ออกมาโพสต์เรื่องการตีความการนับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีท่านให้ความเห็นดีมากเลย